โอ้สวัสดีตอนเช้า เจ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ วันนี้ยายพรไปทำงานอีกแล้วจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ พรุ่งนี้ก็ได้หยุดงานแล้วจ้า มาเบิ่งบรรยากาศสวยๆข้างทางนำกันจ้า อันนี้ท้องฟ้าแม่พี่น้อง บ่ได้แต่งภาพได้จะถ่ายจริงๆจากกล้องเลยนะคะ จากมือถือเลยจะสวยงามมาก พระอาทิตย์กำลังทอแสง พระอาทิตย์กำลังขึ้นบนขอบฟ้าค่ะ งามพี่น้องงามแหม่ เบิ่งเนี่ยแสง ขอบฟ้าสวยงามมากค่ะ แม่นแบบ วันนี้จะมีแดดนะเนาะ มันก็เลย มีพระอาทิตย์ขึ้นสามองศาค่ะตอนนี้ ขอบฟ้าสวยงามมากค่ะ เจ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ ไปทำงาน ที่ทำงานเราก็อยู่ ในป่าพี่น้อง ป่าอีเกิ่งกับว่าท่านในลุ่งเทียพี่น้อง พระ พระอาทิตย์กำลังขึ้นพระจันทร์ยังไม่ตกดินเลย สวยๆจ้ายามเช้านี่แหละค่ะ อีกหน่อยก็จะมืดมืดมืดแปดโมงก็จะมืด เดือนหน้าเวลาก็จะเปลี่ยนแล้วค่ะ เวลาก็จะเปลี่ยนจ้ะ ช้าอีกชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม ปกติเมืองไทยก็ จะเร็วกว่าห้าชั่วโมงใช่ไหม สิ้นเดือนนี้แหละมันก็จะเปลี่ยนเป็น เมืองไทยเร็วกว่าหกชั่วโมง สวยงามบ่พี่น้องงามเนาะ สวยจ้า สวยงามมากค่ะ ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ สุด ซอยจ้ะพี่น้องถนนส่วนบุคคลโอ้ยงาม เอาวิวสวยๆมาให้ชมกันค่ะ เราก็มาถึงที่ทำงานแล้วค่ะ หนึ่งวันของยายพรเริ่มวัน วันเริ่มต้นการโอ้ยวันสุดท้ายของการทำงานในอาทิตย์นี้ ไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ